งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field day ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมวิถีพอเพียงโฮมฮัก สพก.เครือข่าย บ้านโนนกอก หมู่ที่ 2 ตำบลหนองแวงโสกพระ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายของสพก.ตำบลหนองแวงโสกพระ จัดตั้งขึ้นในปี 2561 ทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสาน บนพื้นที่ 23 ไร่ จัดสรรพื้นที่ออกเป็น ที่อยู่อาศัยและปศุสัตว์ 2 ไร่ นาข้าว 12 ไร่ บ่อน้ำและเลี้ยงปลา 2 ไร่ ปลูกผักและไม้ผล 3 ไร่ ปลูกป่าไม้ใช้สอย 4 ไร่ โดยมีเกษตรกรต้นแบบคือ นายอธิวัฒน์ ทุมพา งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field day จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2567 ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านสิริวัฒน์ พินิจพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายธงชัยมูลคำศรี เกษตรจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้กล่าวรายงาน
แต่มีการตกค้างนะครับเรื่องสารเคมีส่งผลกระทบต่อทั้งตนเองและผู้บริโภคอีกด้วย ปัญหาด้านราคา การตลาด ทำให้ประสบปัญหาการขาด
ก็ข้าราชการใน พื้นที่ทุกส่วนนะครับ รวมทั้งพี่น้องเกษตรกร ที่ท่านได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับก็ผมขอเปิดงาน วันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะและนี่ก็คือการปลูกผักนะคะ เพื่อเป็นการเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผ ผลิตใหม่ Field Day ประจำปี 2567 ค่ะ
ในการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องใช้องค์ความรู้ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ประยุกต์ใช้ในไร่นาของตนเอง จะทำให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ และเพื่อให้ศูนย์เรียนรู้เป็นที่พึ่งพาและช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2567 จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และองค์ความรู้จากการศึกษา การพัฒนาโครงการ พระราชดำริต่างๆ มาปรับใช้ในกิจกรรมทางการเกษตร 2. เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี นวัตกรรมสมัยใหม่ ที่มีความเหมาะสมมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ 3. เพื่อส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตร โดยใช้หลักตลาดนำการผลิต กิจกรรมถ่ายทอดความรู้และให้บริการด้านการเกษตร แบ่งออกเป็น 3 ส่วนประกอบด้วย กิจกรรมหลัก สถานีเรียนรู้ 4 สถานี สถานีที่ 1 กระบวนการผลิตผัก เกษตรกรสามารถเรียนรู้ขั้นตอนการผลิตผัก ตั้งแต่การปลูก การดูแลรักษา ไปจนถึงการเก็บเกี่ยว การผลิตผักอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน จำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างครบถ้วน ตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ปลูก การเตรียมเมล็ดพันธุ์ การปลูก การดูแลรักษาและการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ผลผลิตสูง และมีคุณภาพดี ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
อืม เออเอาคม
อาทิตย์บอกตัวเนาะฮะจะเอาไม้ทางไปกับหากขาด
แต่ว่าตัวนี้บ่ให้มันหัก ตรงต้นมันนี่บ่ให้หักถ้าหักเขาก็ถิ่มไปเลยแต่ว่าหักขาด
ย่านไม้ทางหัก
บ่ขาดจำก็ว่าเป็นหยังค่ะขาดซ้ำนี่ก็ว่าเป็นหยังแต่ว่าตัวนี้หักบ่ได้หักก็คือเอาถิ่มเลย
สถานีเรียนรู้ที่ 2 มาตรฐานการผลิตผัก มาตรฐานการผลิตผักช่วยให้มั่นใจได้ว่า ผักที่ผลิตขึ้น ปราศจากสารพิษตกค้างและปลอดภัยต่อผู้บริโภค มีคุณภาพดีตรงตามความต้องการของตลาด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เกษตรกรที่สนใจสามารถขอรับรองมาตรฐานการผลิตผักได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้จะเป็นผู้ตรวจสอบและออกใบรับรองให้ ใบรับรองมาตรฐานการผลิตผักสามารถนำไปใช้ในการผลิตผักให้กับผู้บริโภค หรือผู้ประกอบการได้ การรับรองมาตรฐานการผลิตผักเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเกษตรกรที่ต้องการผลิตผักที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคและผู้ประกอบการ
ถึงยังไงถึงเราจะบอกยังไงนะปีแรกขอเสนอไปเขาก็ให้เราเป็นระยะปรับเปลี่ยนนะคะถ้าเราเขาตรวจเขาประเมินแล้วอะไรก็ยังไม่ได้เขาก็จะเป็นระยะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อนนะคะพอได้มาตรฐานผ่านการประเมินตรงนั้นเสร็จเราถึงจะได้ตัวนี้ แต่ของเราโชคดีตรงที่บรรพบุรุษนะคะไม่ใช้สารเคมีในแปลงนี้ ก็เลยได้รับการรับรองเป็น Organic Thailand ในปีที่ 2 เลยนะจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยการรับรองตอนนี้ 23 ไร่ทั้งหมดเลยรับการรับรองหมดข้าวก็ได้แล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าทำไมเราถึงได้เร็ว อันดับแรกนะคะเขาจะดูที่แนวกันชน แนวกันชนรอบบริเวณแปลงของเราค่ะว่ามีแนวกันชนไหมคำว่าแนวกันชนคืออะไรก็คือเราปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยค่ะ ถ้าไม้ยืนต้นมันโตช้า
สถานีเรียนรู้ที่ 3 การเชื่อมโยงเครือข่ายและการตลาด การเชื่อมโยงเครือข่ายและตลาด หมายถึงกระบวนการที่ทำให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงตลาดได้ ทั้งโดยตรงและผ่านช่องทางต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เกษตรกรสามารถจำหน่ายสินค้าได้ในราคาที่ยุติธรรม และสามารถแข่งขันกับสินค้าจากแหล่งอื่นได้ การเชื่อมโยงการตลาดสามารถทำได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้า ความต้องการของตลาด และความพร้อมของเกษตรกร เช่น การรวมกลุ่มกันของเกษตรกร เป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรอง และลดต้นทุนการผลิต การแปรรูปสินค้า เป็นการแปรรูปสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า และเพิ่มช่องทางการจำหน่าย การส่งเสริมช่องทางการตลาดใหม่ๆ เช่น ตลาดออนไลน์ ตลาดนัดเกษตรกรเป็นต้น
7,000 บาทแต่เงิน 7,000 บาทตอนตรงนั้นมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ต้นทุนเราซื้อมาไว้แล้ว นะครับ แล้วเรายังรอออเดอร์ที่จะส่งลูกค้าอีกนะครับ หลายตันเลยเราทำไม่ทัน เห็นปะจากการขายผักแล้วเราก็จะต่อยอดไปเป็นอย่างอื่น เอาไปแปรรูปได้ไหมพ่อ แปรรูปได้ไหม ได้ อยู่ตรงนี้เขาทำผักผงกันแล้ว ผักผงกันแล้ว อัดเม็ดแล้ว อัดเม็ดเพื่ออะไร เพื่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่กินผักไม่ได้ เราก็จะมีนายทุนหรือเขาเรียกว่าคอย support เราในเรื่องค่าใช้จ่าย เราทำผัก
สถานีเรียนรู้ที่ 4 การบริหารจัดการแปลง การบริหารจัดการแปลงหมายถึง กระบวนการวางแผน ดำเนินการ และควบคุมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่แปลงหนึ่งๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การบริหารจัดการแปลงที่ดี จะช่วยให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรได้ การบริหารจัดการแปลงมีความสำคัญต่อเกษตรกรเป็นอย่างมาก เพราะเป็นกระบวนการที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดความเสี่ยงทางธุรกิจ การบริหารจัดการแปลงที่ดีจะช่วยให้เกษตรกรสามารถแข่งขันในตลาดได้ และสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคง
มาสู่แปลงของเรา การบริหารจัดการแปลงคืออะไร ก็คือการวางแผนที่จะทำแปลงขึ้น นะครับเรา ก่อนที่เราจะทำแปลงได้ เราต้องดูก่อนเลยครับ สภาพพื้นที่บริบทของพื้นที่ของเราเป็นยังไง ถูกต้องไหมครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นดินทรายซะส่วนใหญ่ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราจะปรับดินขึ้นมาเนี่ย จะใช้ดินให้ได้เนี่ย เราต้องปรับให้ทรายเนี่ยมันลดลงไปก่อน นะครับ จากนั้นนะครับ พอเราคิดออกแล้วว่าเราจะทำอะไรปุ๊บเราก็นำมาสู่แล้วครับ เราเริ่มที่จะปลูกผัก เราวางแผนที่จะปลูกผัก เราก็ต้องคิดหาวิธีการแล้วว่า เราจะปลูกผักยังไง ให้มันได้ประโยชน์สูงสุด และก็ได้ประโยชน์จากพื้นที่มากที่สุด นะครับ ทางเข้าเป้าแล้วก็พวกเรา
กิจกรรมรองได้แก่นิทรรศการและการให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆ ซึ่งมีหน่วยงานเข้าร่วมดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงขอนแก่น สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 สถานีพัฒนาที่ดินขอนแก่น สำนักงานประมงจังหวัดขอนแก่น สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดขอนแก่น สำนักงานตรวจบัญชีและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรขอนแก่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น และคูโบต้าสหยนต์บ้านไผ่ กิจกรรมเสริมได้แก่ การแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน เครือข่ายสพก.ได้แก่ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านโคกหลาม โนนกอกสามัคคี วิสาหกิจชุมชนโฮมฮัก ปลูกผักผลไม้ กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักหมู่ 1 ตำบลหนองแวงโสกพระ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกมะม่วงโชคอนันต์ บ้านหนองหญ้าปล้อง ตำบลหนองแวงโสกพระ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า บ้านโนนตะโก ตำบลหนองมะเขือ สพก.อำเภอบ้านไผ่ วิสาหกิจชุมชน ต้นอ่อนคุณธรรม อำเภอบ้านไผ่ เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน แก่งละว้า อำเภอบ้านไผ่
ค่ะสำหรับในการที่มาร่วมงานได้ความรู้ในเรื่องการทำปุ๋ยใช้เอง การปลูกผักให้ได้มาตรฐาน Organic Thailand ว่าเกณฑ์ในการทำมาทำอย่างไร แล้วก็เขาสามารถให้คำปรึกษาได้ แล้วก็ได้เรื่องเกี่ยวกับการทำบัญชีว่า เราจะทำบัญชีแบบไหนให้เห็นถึงว่าใช้ส่วนไหนเพื่อลดต้นทุนบ้าง ได้รู้เรียนรู้ถึงวิธีการทำการตลาดค่ะ เป็นงานกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่ใครอยากทำ เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรหรือว่าปลูกผักขายค่ะ
มา ร่วมงาน Field Day วันนี้ ก็ เห็นอะไรหลายอย่างที่ เรา ยังไม่เคยทำยังไม่เคย และก็อยากจะทำแบบนี้ครับ แล้วก็ได้มาเห็นตัวอย่าง ก็ ดีก็ได้รู้เรื่องของมาตรฐาน สมาชิกมาเห็นก็ตื่นเต้นครับ อยากทำครับ แล้วก็ได้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมพบเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยาก เรามีปัญหาอะไรเราก็สอบถามเจ้าหน้าที่ในงาน ดีมากครับ
ก็วันนี้นะครับผมนายทัชชัยอัครห้านะครับสพเครือข่ายของอำเภอบ้านไผ่ได้มาร่วมกิจกรรมงานถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ งาน Field Day ในของอำเภอพลนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นวันนี้ก็ได้รับประสบการณ์นะครับความรู้ของฐานต่างๆนะครับ
อีกหนึ่งคำถามนิดหนึ่งอีกหนึ่งคำถาม
ที่ทางพื้นที่ได้จัดเตรียมนะครับ เป็นอย่างดี โดยเฉพาะฐานที่มีการทำ
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะง่ายๆประธานสพก
ดินปลูกนะครับก็วันนี้ได้รับความรู้ในการ
ที่นี่นะคะหนองแวงโสภะ ตำบลหนองแวงโสภะค่ะประธานสพกที่นี่ชื่ออะไรคะเจ้าของศูนย์
วิทยากรถ่ายทอดเป็นอย่างดีสามารถที่จะ นำไปปรับใช้
ใครตอบได้บ้าง
ในพื้นที่ของตนเองได้นะครับ
ขอบคุณกลุ่มเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนะคะที่ได้นำสินค้ามาจัดจำหน่ายในงานนะคะ
ค่ะ สำหรับมางานในวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการกลุ่ม
ขอบคุณเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมการจัดงานแล้วก็ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่สำคัญเลยก็ขอขอบคุณ
และก็มีความสามัคคี ในกลุ่ม ทำให้กลุ่มยั่งยืนจะนำไปปฏิบัติในกลุ่มของตัวเองบ้านของตัวเองที่อำเภอแวงน้อยค่ะ